เซียนเอก ถามจริงๆเถอะ ก่อนที่จะมาเป็นนักตกปลาเนี่ยทำอาชีพอะไรมาก่อนเหรอ
โอ้โห ไม่อยากจะคุยเลยเซียนมิ้น สมัยก่อนนะเซียนเอกโลดเล่นอยู่บนสังเวียนผ้าใบไม่ยังโชกโชน
Wow.
ไม่อยากจะคุยเลย
ฮ่าชกมวยเหรอเซียนเอก ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์ล่ะ
เฮ้ยไม่อยากจะคุยเลยเซียนมิ้น
เอาน่าเซียนเอก คุยให้ฟังสักหน่อยก็แล้วกัน
อ่ะเล่าให้ฟังก็ได้ ก่อนที่เซียนเอกจะมาตกปลานะเซียนมิ้น เคยขึ้นชกมวยมา5ไฟต์
Wow.
ฮ่า ไฟต์ที่หนึ่งผลเป็นยังไงเซียนเอก
อ๋อ ไฟต์ที่หนึ่งอะนะ พอดีเซียนเอกไปเจอมวยฝีมือมา ครั้งนั้นเลยแพ้คะแนนไป แม่เสียดายจริงๆเลยเซียนมิ้น
แล้วไฟต์ที่สองล่ะเซียนเอก ผลเป็นยังไง
ไฟต์ที่สองพอดีไปเจอมวยแข็งมาเซียนเอกก็เลยแพ้น็อกไปอะเซียนมิ้น
แล้วไฟต์ที่สามล่ะ
ไฟต์ที่สามอะนะ พอดีช่วงนั้นเซียนเอกมีปัญหาทางการเงินนิดหน่อย ก็เลยแพ้ล้มมวยไปอะนะเซียนมิ้น
โอ้โหล้มมวยเลยเหรอเซียนเอก แล้วไฟต์ที่สี่ล่ะผลเป็นยังไง
ส่วนไฟต์ที่สี่อะนะเซียนมิ้น เห็นกรรมการเขาบอกว่าชกไม่สมศักดิ์ศรีอะนะ
แล้วไฟต์ที่ห้าไฟต์สุดท้ายล่ะ ผลเป็นยังไงเซียนเอก
ไฟต์ที่ห้ากรรมการเขาจำหน้าเซียนเอกได้ เขาก็เลยไม่ให้ชกกันนะเซียนมิ้น
โอ้โห ประวัติโชกโชนแบบนี้จะมาเล่าให้ฟังทำไมเนี่ยเซียนเอก
อ้าว ก็บอกแล้วไงเซียนมิ้นว่าไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะคุย